สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันพันโหดครับ โอ้โห เรียบร้อย รอดไม่รอดครับรอดไม่รอดเอาโยก เอาโยกอีกโยกอีก โยกอีกครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้โหโยกอยู่นาน โหดล้วนๆเลย ทางเข้าทางออก งานนี้เละเป็นโจ๊กครับ เข้าตำราครับ เห็นทางเป็นลมเห็นนมสู้ตายครับ แยกร้อยเอ็ดเสลภูมิยโสธร ทีมงานเสียเดชเจ๊ตั้ม จัดหนัก จัดเต็ม รถแมคโครโคบสุ พี ซี สองร้อยครับ ขยับตัวไปตักดินแล้วครับ เนื่องจากหกล้อนี่เข้าไม่ถึง ท่ามกลางโคลนเละๆน้ำเยอะๆนะครับ ผมที่ สร้างบ้านจัดสรรครับ นี่อยู่ข้างถนนสี่เลนเลย มองไปครับ ฝั่งตรงข้าม แหล่งรถผู้กองร้อยเอ็ด ฝั่งตรงข้ามครับ มาแล้วครับ คันต่อไป คันนี้ น่าจะเป็นเจ๊ตั้มขับเองนะครับ ฮีโน่เมกาสีขาว โอ้ตามมาสามคันเลย ตามตูดกันมาสามคันเลยครับ ดูสิ ใครจะล่วงก่อนใครจะล่วงหลัง อย่ากระพริบตาครับ เป๋แล้วเป๋แล้วเป๋แล้วครับ หลุมหลุมข้างหน้านี่แหละครับ หลุมที่ ก่อนหน้านี้มีการติดลม เอาเบียงออกมาเบียงออกมา สะบัดไหมสะบัดแล้วครับ ลงไหมลงไหมโอ้ รอดไหมรอดครับ สบายสบาย สบายครับ คันต่อไป มิตซูบิชิ ข้างหลังนั้นล็อกกี้สีชมพู มาแล้วครับ โอ้ยังครับยัง ดูเชิงก่อน ดู <laughs> ดูเชิงก่อน มาแล้ว อย่าตกหลุมนะอย่าตกหลุมนะ โอ้ โอ้ น่ากลัวจริงๆครับ หลุมอยู่ในโคลนมองไม่เห็น ล็อกกี้รอก่อนครับ ฝั่งนี้ รอฝั่งนี้ออกมาก่อน อ้าวล็อกกี้มาก่อนเลย ล็อกกี้สีชมพู ลื่นแล้วครับลื่นแล้วครับ โอ้ลงแล้วลงแล้ว โอ้โหแต่ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ไปได้สบาย อ้าวมิตซูบิชิออกมาก่อนเลย จวดครับ จวด โอ้โห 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 <laughs> โอ้ดูสิครับ ดีฟออกไปเลยครับ เจ๊ตั้มยังไม่ออกมา ล็อกกี้โอ้ยกล้อเลยครับ โอ้ยกล้อยกล้อจะชนตูด ยกล้อจะชนตูดครับ จังหวะยกล้อแล้วสะบัดไป อ้าวเดินหน้ามาแล้วครับ โอ้ยกล้อครับยกล้อ อ้าว อ้าว อย่าบอกนะครับ อย่าบอกนะว่าอยู่อีกแล้ว โอ้เรียบร้อยเลยครับอยู่เลย ลื่นครับ เอาโยกหน่อย เนี่ยครับจังหวะมันลื่นครับ แผนกดันอย่างเดียวครับ โอ้โห ดันอย่างเดียว ยังครับยังครับยังไม่รอดครับ ไปแล้ว แม่โหดจริงๆ สุดยอด พักกันก่อนครับ เจอกันใหม่สวัสดีครับ